สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่บ้านหนองคุยตำบลกองดินนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองที่แห่งนี้ครับเจ้าของสวนเขานะครับใช้3เกลอซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนกระโจซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรตอนแรกๆนั้นเธอใช้เพียงแค่ว่านะครับปีแรกที่เธอเจอกันเธอเจอมา2ปีครับ ปีแรกเธอบอกว่าใช้เฉพาะคู่หูแต่เธอใช้แบบไม่เต็มที่เต็มกำลังเท่าไหร่นักนะครับผลผลิตของเธอนั้นเธอมีทุเรียนอยู่ประมาณสัก70ต้นอายุนะครับ7ปีกับ16ปี70ต้นนั้นก็ให้ผลผลิตมาประมาณ7ตัน เข้าสู่ปีที่2ที่เธอใช้3เกลอเต็มเซตนะครับเธอบอกว่าปีนี้ผลผลิตดีเธอเพิ่งตัดไปมีดแรกครับ ได้700กิโลโอ้โหเกือบ1ตันทีเดียวและคาดว่าที่เหลือเนี่ยนะครับจะรวมๆกันแล้วในปีนี้น่าจะเป็น10ตันขึ้น เป็นอย่างไรนั้นมาเจอกับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลอและเจ้าของสวนครับสวัสดีสองท่านครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านเจ้าของสวนแห่งนี้ มีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับ
ชื่อเจริญผู้เดียว ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ
เจริญผู้เดียวชื่อน้อยผมขออนุญาตเรียกว่าพี่น้อยนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ชื่อมาริวันนวลป้ายอวบค่ะ
อ้าวผู้ที่มาแนะนำมาดูแลพี่อวบครับพี่อวบผมถามพี่อวบสักนิดนึง
ค่ะ
ว่าตอนที่เราเข้ามาแนะนำเนี่ยให้กับพี่น้อยเนี่ยเป็นยังไงครับตอนนั้น
คือปีที่แล้วเนี่ยพี่น้อยเขาใช้ช่วงลูกทีนี้ก็เกิดปัญหารัดใบอ่อนก็เลยเอาตัวคู่หูวัวแพนเราไปช่วยแก้ปัญหาตรงนั้น
ครับ
ทีนี้หลังจากตัดผลผลิตแล้วอบก็เข้ามาแนะนำให้พี่น้อยใช้ในช่วงของฟื้นฟูต้นหลังตัดแล้วก็ทำใบ ค่ะแต่ว่าปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าดอกพี่น้อยมาดกมากค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ค่ะดกทุกต้น
อ๋อก็หมายความว่าตอนที่เข้ามาตอนนั้นมาแก้ไขปัญหาเฉพาะช่วงรัดใบอ่อน
ค่ะช่วงรัดใบอ่อน
ครับแต่ว่าก็ยังใช้ไม่เต็มที่
ค่ะ
ผมถามพี่น้อยนิดนึงว่าทั้งหมดเนี่ยเราชุดทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทอง
หมอนทองมีกี่ต้นนะครับ
มีลูกอยู่60ต้น ทั้งหมดก็70ต้น
70ต้นมีลูก60ต้นปีนี้มีลูก60ต้น ปีก่อนหน้านั้นมันมีลูกกี่ต้นครับ
40ต้น
40ต้น ได้มากี่ตันนะปีที่ก่อนนะ
ปี
ที่รู้จักกระท่อนกระแท่นนะฮะ
ได้มา7ตันฝ่า
7 ตันกว่าๆนะครับ ผมมาถามปีนี้เลยก็แล้วกันนะครับปีนี้ครับพี่น้อยครับเราเริ่มต้นดูแลหลังจากเก็บเกี่ยวเมื่อ ปี65ไปนั้นนะเราดูแลยังไงครับ
ก็ ฉีดคู่หูก็เอา200 ซีซีกับน้ำกับ10 ช้อน
ใช้ไคโตซานใช่ไหมครับ200 ซีซีแล้วก็เวอร์แพน
10 ช้อน
10 ช้อนน้ำ
200 ลิตร
200 ลิตรนี่คือสูตรที่ใช้ในการ ทำให้เรียกว่า
ทำใบ
ทำใบ กี่วันครั้งครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นแล้วแต่พอออกใบแล้วก็จะฉีดทีหน่อย7 วันอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม7 วันครั้ง
ใช่
พอหลังจากออกใบแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียน7 กับ 10 ปีนี่มันคืออะไรครับ
ใบมันจะใหญ่ขึ้น
นะครับ
เราแบบมันใบมันจะใหญ่แล้วก็ยาว
นั่นกี่วันหลังจากเราใช้เวอร์แพนครั้งแรกครับ
คือออกมาเราก็ใช้อะ
อ๋อก็ดูไปใช้ไป ก็ไปทีๆหน่อย7 วันครั้ง
ใช่
ก็เลยพอมาดูปุ๊บเอาละผมพาดผ่าน7 วันครั้ง7 วันครั้งจนมันมีใบที่ใบเริ่มเต็มแล้วตอนนี้มันก็ต้องมีดอกสิ พี่น้อยทำยังไงกับการทำให้มันมีดอก
ก็ฉีด ใต้ท้องกิ่ง อย่างเดียว
ใต้ท้องกิ่งแบบเดิม
แต่เป็นไคโตซาน400
อ๋อเพิ่มไคโตซานไป400 ซีซี
ใช่แล้วก็
เวอร์แพน
เราเออแพน40 ช้อน
40 ช้อนเลย นี่คือต้องการให้มีดอกฉีดใต้ท้องกิ่ง ฉีดใต้ท้องกิ่งเนี่ยเราฉีดไปกี่ครั้งกี่วันยังไงครับ
ตอนแรกๆฉีดประมาณ5 วันครั้งเราต้องดูด้วยถ้าฉีด5 วันครั้งถ้ามันมีตาดอกเราก็ลืมหยุด
เริ่มหยุดนะพอมีตาดอกหยุดเลย5 วันครั้ง5 วันครั้งนะพอเห็นตาดอกออกมาหยุ
หยุดก่อน
ดก่อน แล้วพอมันมีตาดอกเนี่ยครับ ระหว่างที่มีตาดอกเนี่ยเราใช้เฉพาะคู่หูหรือมีอย่าง อะไรมาเสริมเติมไหมครับในลักษณะการทำของปีนี้
ก็ใช้คู่หูอย่างเดียวปีนี้
นะครับ หญิงเกษตรได้ใช้หรือยัง
ใช้ทางดินด้วย
ใช้ทางดินตอนไหนครับ
ก็ตอนใช้ตลอดอ่ะ
อ๋อใช้ตั้งแต่เริ่มทำใบมาเลย
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะใช่
อ้าวนั่นเราก็หมายความว่าหญิงเกษตรใช้ตั้งแต่เริ่มทำใบแล้ว ตอนนั้นเราใช้ต้นละกี่กิโลครับ
ต้นหนึ่งต้นขนาดนี้ก็2 กิโล
นี่ต้น7 ปีนะ2 กิโลนะครับและกี่วันครั้งครับ
10 วันครั้ง
10 วันครั้งเลย ไล่มาจนถึงตอนมีดอกเลยถูกไหมครับ
ใช่
เอาละครับมา
มีดอกก็ใส่ มีลูกก็ใส่ได้ตลอด
เอาใส่ตลอดเลย10 วันครั้ง10 วันครั้งนี่นะ2 กิโลโอ้ทั้งนี่แล้วต้น16 ปีล่ะ
16 ปี4 กิโล
16 ปี4 กิโล ต้น7 ปี2 กิโลนะครับ10 วันครั้ง10 วันครั้ง ถามต่อแล้วเราใช้คู่หูนะพอเริ่มมีตาดอกถูกไหมครับ และเราก็หยุด ดอกมันออกมาเป็นยังไงครับ
ก็ดอกมาก็ออกดีนะ ดอกก็ มันก็มีเกือบทั่วทุกกิ่งอ่ะ
ทั่วทุกกิ่งเลยนะครับแล้วความยาวความอะไรมันมีไหมครับ
ก็ยาวนะก็ยาวดี
ดอกยาวก้านยาว
ก้านยาว
เกสรยาว มันมีอะไร
แต่แล้วพอมันยาวออกมาสักประมาณนิ้วหรือ2 นิ้วเราก็ฉีดอีกแล้วเราก็ฉีดทุก7 วัน
7 วัน
แต่ทีนี้เราก็ใส่แบบ
แล้ว
ใส่ไคโตซานปกติ
ก็เป็น
เวอร์แพนปกติ
ปกติเท่ากับว่าเมื่อเราไปเร่งไปเป็น40ช้อนเวอร์แพนถูกไหมครับและไคโตซานเป็น400ซีซี เมื่อก่อนตอนที่เราเร่งให้เกิดตาดอกถูกไหมครับแล้วก็น้ำ200ลิตรนี่ก็มาปกติสูตรเดิมนะครับ10ช้อนนะครับ เวอร์แพน2ไคโตซาน200ซีซีน้ำ200ลิตรโอ้ก็นี่ถือว่าเป็นสูตรที่ของพี่หน่อยเลยของพี่น้อยเลยนะครับโทษนะเป็นสูตรของพี่น้อยเลยพี่น้อยครับพอหลังจากที่ดอกมันออกดีแล้วเนี่ย มันก็ต้องติดเป็นผล ถูกไหมครับแล้วผลมันติดเยอะไหมครับต่อต้นเนี่ย
เยอะ
มันออกเยอะกว่าทุกปีไหมกว่าทุกครั้งที่เราเคยทำมาไหม
เยอะ
เยอะนะ เยอะกว่าทุกครั้ง แต่โดย
แต่ก็ติดเดียเพราะว่าคนอื่นเขามาดูที่นี่เขาถามว่าทำไมติดเดียบอกไม่รู้เหมือนกันก็บอกว่าใช้แบบนี้แล้วเขาก็บอกว่า ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ติดเขาบอกเขาล่วงกัน
เอาล่ะครับพอถึงว่าติดลูกแล้วนะครับติดดอกดีติดลูกดีนะครับลักษณะก็คือไม่เคยนับแต่รู้ว่ามันมาเยอะถูกไหมครับเยอะกว่าทุกครั้งที่ทำมานะครับมากกว่าปีก่อนปีที่แล้วอย่างนี้พี่น้อยครับพอมันมีลูกอ่ะ มันก็มีร่วงบ้างไหม
ก็ปกตินะต้องสลัด
เขาต้องสลัดโดยธรรมชาติเขาสลัดบ้างเพราะว่าถ้ามันไปทำให้ถ้าอาหารมันแล้วพี่น้อยทำยังไงครับว่าสลัดแล้วมันก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่
เหลือเยอะเพราะและกำลังต้นเขาแค่ไหนเขาก็ต้องอยู่ได้แค่นั้น
เขาอยู่ได้แค่นั้นถ้าเขาไม่ไหวเขาก็เอาทิ้งไป
ใช่เขาก็สลัดทิ้ง
ก็แปลว่าเราก็ใช้เยอะเหมือนกันสิ ผมขอถามนิดเดียว ว่าตอนก่อนหน้านั้นน่ะที่ว่าปีก่อนได้เท่าไหร่นะปีก่อนที่จะเจอคู่หู
ก่อนที่ว่าต้นจะโทรมมันได้12 ตัน
ก่อนต้นจะโทรมแต่ที่ยังไม่ได้เจอคู่หูเนาะ
ใช่
ได้12ตัน แล้วใช้คู่หูไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะต้นมันโทรมด้วยนะ
ต้นมันโทรม
ได้มาเท่าไหร่นะ
ได้ไป7 ตัน
ได้7ตันก็คือ เราอะปล่อยจนต้นโทรมถูกไหมครับแล้วก็มาใช้คู่หูแต่ก็ยังได้มา7ตัน ได้มา7ตันนะก็ยังไม่ได้ใช้เต็มที่ปีนี้ใช้เต็มที่นะครับ คาดว่าเนี่ยครับ การเก็บผลผลิตเนี่ยนะครับน่าจะได้สัก กี่ตันกันเนี่ยปีนี้
ก็ต้องเกินจาก12 ตัน
เกินจาก12ตัน ก็เป็นการการันตีว่าเพราะมันออกทั้งหมด60ต้นถูกไหมครับ แล้วก็ มีเกือบทุกต้นเลยในนี้มีอยู่60ต้นแล้วก็คาดการไว้ว่าน่าจะ12ตัน ผมย้อนกลับไปนิดเดียวไปที่7ตัน ปีก่อนหน้านี้ ตอน7ตันน่ะเราใช้งบประมาณในการที่ดูแลบำรุงรักษา โดยเฉพาะพวกปุ๋ยพวกยาเนี่ย ปีก่อนหน้านั้นเราใช้ไปกี่แสนกี่บาทกันครับ
ก็มันเป็นแสนขึ้นถึง200,000ปี
ถึง200,000นะ พอใช้3เกลอเวอร์แพนคาจซานปุ๋ยซีเทนหญิงเกษตรเนี่ยนะครับ เราใช้งบประมาณในปีนี้ที่ว่าจะได้ถึง12 ตันเนี่ย มันสักกี่บาทกันจากเคย 200,000 นั่นรวมไปหลายอย่างมากเลยแต่ปีนี้ลดลงไปนะครับใช้เฉพาะ3เกลอแล้วก็มีปุ๋ยบางตัวถูกไหมครับ
ใช่
แล้วก็มียาฆ่าแมลง
ยา ฆ่าแมลงแล้วก็โรครา
แล้วก็โรครา ทั้งหมดเนี่ยปีนี้ใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ครับ
มันก็น่าจะอยู่ประมาณแสน
100,000 ก็ลดไปจากปีก่อนต้อง ครึ่งนึงเลยสิเนาะ
ใช่ลดจากปีก่อนเยอะ
เอาก็หมายความว่าพี่น้องครับพี่น้อยเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทองแห่งนี้นะครับซึ่งมีทุเรียนอยู่70 ต้นอายุ7กับ16 ปี ท่านก็มองว่าสิ่งที่ท่านลงทุนปีก่อนนู้นนะครับ ใช้ไม่เต็มที่ แต่ไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของเคมีด้วยนะครับ สารที่บำรุงดูแลรักษาตามท้องตลาดด้วย ท่านก็หมดไป 200,000 กว่าบาทได้มา7 ตัน ปีนี้ท่านบอกว่ายังใช้บางส่วนนะครับพวกโรครานะครับตลอดจนสารอาหารต่างๆที่ท่านยังติดใจอยู่เรื่องเดิมๆ แต่ก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์พร้อมทั้งปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยเธอบอกว่าจะได้ผลผลิตถึง12 ตัน นี่ไม่ธรรมดา ผมมาถามว่า ผลผลิตที่ว่า12 ตันเนี่ย ลักษณะลูกลักษณะผลลักษณะน้ำหนักเขาเนี่ย มันเป็นอย่างไรผมถามเริ่มต้นเลยว่า ลูกที่เราเห็นขนาดนี้มันมีน้ำหนักกี่กิโลกันครับ
2 กิโลขึ้นไปอ่ะ
นี่เราตัดมีดแรกไปแล้ว มีตั้งแต่2 กิโลไปจนถึง
3-4 โล4 โล
4 โลไปอย่างสูงเลย ก็หมายความว่ามีดแรกขนาดนี้นะครับ ก็คือ3 กิโลขึ้นไปถูกไหมครับไปจนถึง4 โลนะครับ3 โล4 โลว่ากันไปก็ถือว่าเป็น ลักษณะลูกที่ดีถูกไหมครับน้ำหนักลูกเนี่ย ก็มันต้องดีสิ2 โล3 โลเนี่ยถูกไหมครับ
ก็ได้
ครับลักษณะ ทรงผลล่ะครับทรงมันเป็นยังไง
ทรงก็กลมดีนะก็สวยอยู่ปีเนี้ยเพราะปีนี้เขาบอกทำยากแล้วก็ เพราะตอนแรกมันจะเบี้ยวเยอะเบี้ยวเยอะกว่านี้อีก แล้วทีนี้มามันก็คือมันเหมือนกับมันปรับ คือว่าลูกมันก็กลมขึ้น
อ๋อ
ตอนแรกอะมันลูกบิดมันบิดเยอะ
ครับ
เพราะว่าอากาศใบอ่อนไม่ได้ออกแต่ว่า เหมือนกับว่าอากาศมันเปลี่ยน
ครับ
เดี๋ยวบาง สมมติว่าจะมีอากาศหนาวมาสัก3 วัน4 วันเนี้ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นร้อนมั่งอะไรเงี้ยปีนี้อากาศมัน ไม่เหมือนทุกปีอ่ะ
ครับ เรียกว่าท่ามกลางอากาศผันแปรแต่ลูกทรงเขาก็ยังสวยอยู่ถูกไหมครับอันนี้ก็ถือว่าพี่น้อยมองเรื่องนี้ว่าเป็นสิ่งที่
ใช่ ใช่
สามเกลอช่วยเราไว้เหมือนกัน
ใช่
ในเรื่องการปรับรูปทรงถูกไหมครับเอาถามต่อและเปลือกล่ะครับเปลือกทุเรียนที่เขามาซื้อเราเขาก็ต้องแงะดูก่อนถูกไหมมันมีลักษณะเปลือกเป็นยังไงสีเป็นยังไง
เปลือกบางนะ
นะครับ
ใช่
สีเป็นยังไงครับสีของผิว
ก็สวยสวยอยู่สี
สวยนะ และลักษณะแป้งเป็นไงเขาชื่นชมเราไหม
แป้งดีแต่ว่าสียังไม่ค่อยไป
อ๋อตอนนี้สียังไม่ไป ก็เพราะว่ามันมีเรื่อง ความผันแปรทางอากาศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ เขาบอกเหมือนกันทุกสวน
เหมือนกับทุกสวนอ๋อ ก็แปลว่ามีส่วนหนึ่งที่ช่วยเราอยู่
ใช่
ประคองให้เราอยู่ในเรื่องรูปทรงในเรื่องน้ำหนักนะครับแต่เรื่องสีเนี่ยมันยังอีกนิดนึงติดไปที่สภาวะของอากาศ <laughs> เอาละผมอยากถามท่านที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับว่าที่เห็นมาเนี่ยนะครับมันมีความผันแปรอะไรมากมายเนี่ย ในฐานะของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เนี่ยได้แนะนำยังไงให้กับ พี่น้อยครับ
หลักการแนะนำชื่อส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าเทคนิคในการใช้ในสวนจะเป็นสูตรเทคนิคของพี่น้อยเอง ค่ะดูจากก็คือดูจากต้นดูจากสภาพดินและอากาศพี่น้อยเขาก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงของอัตราส่วนผสม
อ๋อ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอบก็จะแนะนำในเรื่องของช่วงใบต้องพ่นเท่านี้นะช่วงดอกพ่นอัตรานี้ช่วงลูกอัตรานี้
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทุกสูตรพี่น้อยเป็นคนคิดเอง
ก็เอง
อ๋อ
ดูจากสภาพขนาดต้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ที่อบเข้ามาดูมาแนะนำตั้งแต่เรื่องฟื้นต้นทำใบ
ครับ ครับ
1ใบดี2ออกดอกติดเขาเรียกว่าออกดอกดกทุกต้นแล้วก็
เขาก็ตอนนี้ก็มาถ่าย
ติดทุกกิ่ง
ตอนออกดอก
ใช่ค่ะ คือช่วงดอกก็เข้ามาติดตามเนาะแล้วก็พอมันติดลูกอะค่ะก็คือติดลูกได้เยอะ ต้องแต่งเยอะเลยเนาะพี่น้อย
ใช่
ครับ
ลูกอะค่ะแล้วตอนนี้ก็คือผลผลิตก็จะตัดเก็บแล้วก็ถือว่าน้ำหนักได้แป้งได้
ครับ
ค่ะรูปทรงก็ถือว่าโอเคค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็ครบสูตรของสามเกลอเราคือความสมบูรณ์ทางดินแล้วก็ความสมบูรณ์ทางต้นดอกใบผล
ครับ โอ้โห
ค่ะ
ที่ปรึกษาเรานะครับพร้อมสับเรื่องการให้คำปรึกษาของผลิตภัณฑ์สามเกลอในส่วนของพี่น้อยเองเนี่ยนะครับอยากบอกอะไรเกษตรกรที่ว่าเพราะว่าในปัญหาของนักการเกษตรโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียนมันมีอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องความผันผวนทางอากาศความผันผวนทางดินถูกไหมครับและก็ที่สำคัญก็คือว่าการลดต้นทุนเนี่ยมันจะช่วยพี่น้องเกษตรกรได้ยังไงเชิญพี่น้อยได้บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยครับ
เราใช้แบบเราใช้ตัวนี้มันจะประหยัดกว่าตัวอื่นๆเพราะว่าตัวอื่นมันจะแพง ใช้ดีด้วยประหยัดด้วย แล้วนี่เราแล้วแต่สวนอะถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจการใช้อะ เราจะรู้ว่าสวนเราเป็นแบบไหนเราก็ปรับใช้เอา จะใช้ทิ้งปกติหรือใช้มากกว่าปกติก็ได้ แล้วแต่เราจะใช้เพราะที่นี่ก็ใช้ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ค่ะทั้งหมด
นั่นก็คือนอกจากเป็นเทคนิคนะครับแล้วก็ไปบอกเพื่อนบ้านโดยเฉพาะพี่หน่อยนะครับซึ่งก็เห็นเทปจากเทปก่อนๆแล้วนะครับว่าพี่หน่อยก็ พี่น้อยได้แหละครับไปแนะนำเพิ่มเติมให้กับพี่หน่อยนะครับที่สำคัญครับเธอก็บอกว่าใช้แล้วต้องใช้ความสามารถส่วนตัวการดูสภาวะแวดล้อมด้วยนะครับที่สำคัญครับ มันนะใช้แล้วมันลดต้นทุนกว่าเดิมนะครับจาก 200,000 มาเป็นแสนเดียวนะครับแต่ก็ยังคงรูปแบบเดิมไว้นิดหน่อย ที่สำคัญอีกครับเธอบอกว่ามันเป็นความตั้งใจว่าในการดูแล ที่เธอไม่ได้สังเกตเลยก็คือว่ามัน ไม่ได้ไปนั่งนับลูกแต่เธอนับจำนวนผลผลิตที่ได้รับขั้นตอนสุดท้ายหลังจากชั่งแล้วนะครับเธอรู้ว่ามันจะต้องได้แน่นอนในปีนี้นะครับถึง12 ตัน กว่าๆด้วยซ้ำไปถ้าไม่เกิดความผันผวนทางลมฟ้าอากาศก็ถือว่าทำให้เธอนั้นมีความมั่นใจบอกกับพี่น้องการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อยนะครับและพี่อวบเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาให้ความรู้กับพี่น้องผองเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับของพี่น้องเกษตรกรที่ร่วมกันในการทำให้พืชผลของเขานั้นเจริญเติบโตงอกงามด้วยชุด3เกลอเวิร์กแพนวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมีความภูมิใจนำเสนอให้กับทุกท่านในวันนี้เป็นอย่างดีโอกาสหน้าผมจะไปนำเสนอสิ่งเหล่านี้นะครับและติดตามการทำงานของ3เกลอเวิร์กแพนต่อไปวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้ เย้